มื้อนี้ค่ะ เรากินผัดกะเพราหมูสับใส่น้ำเปล่าไม่ใส่น้ำมันนะคะ ด้วยความที่พ่อค้าเขาก็น่ารักด้วยแหละ แล้วลูกค้าก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็แอบเกรงใจเกรงใจก็เลยถามว่าสามารถทำให้ได้ไหมคะ พ่อค้าก็บอกโอเคได้เลย โอเคนะคะนะคะนะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่งอ่ะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เพลงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พ่อค้าเนี่ยก็ทำอาหารมาให้เราทานค่ะ เราก็สั่งว่าข้าวน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันด้วยยกเว้นไข่ค่ะ ที่พ่อค้าบอกว่ายังไงก็ต้องใช้น้ำมันทอดอยู่ดีนะคะ รสชาติของเขาวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ทานได้นะคะ ด้วยความที่เรารู้แหละว่าอาหารมื้อนี้เนี่ยเป็นอาหารที่แบบเอออย่างน้อยๆเราก็ได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ รสชาติก็อร่อยสำหรับเรามากๆเลยนะ เราก็ทานหมดด้วยค่ะ มีทั้งแตงกวา มีไข่ดาว มีคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็มีเนื้อสัตว์เนาะที่เป็นโปรตีนแถมไม่ได้ใส่น้ำมันด้วย ดีใจกับตัวเองนะคะ ที่เริ่มดูแลตัวเองวันละนิดจากเรื่องเล็กๆในแต่ละวันนี่แหละค่ะ